สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ วันนี้สายรุ้งก็มีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนั่นเองนะคะ ก็มีหลายท่านนะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่าเมื่อวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ บางท่านได้งวดที่หนึ่งตกค้าง บางท่านได้งวดที่สองตกค้าง แต่ว่าก็มีบางท่านนะคะที่ได้รับทั้งสองงวดรวมกันยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะ ให้ไปติดต่อสอบถามที่กยทสาขาที่ท่านขึ้นทะเบียนไว้นะคะ ว่าข้อมูลติดขัดตรงไหนถึงยังไม่ได้รับเงินนะคะ ซึ่งในส่วนของประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองจะมีการโอนนะคะ ก็คือโอนเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่แปดมกราคมเป็นต้นมาแล้วนะคะ ซึ่งงวดที่หนึ่งของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการโอนเพิ่มเติมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าราย ซึ่งโอนแล้วในวันที่แปดนะคะ ส่วนเดือนพฤศจิกายนก็คืองวดที่สองก็มีการโอนเพิ่มเติมจำนวน ห้าหมื่น กว่ารายในวันที่แปดเป็นต้นมาค่ะ ส่วนชาวสวนยางพารานะคะที่แจ้งข้อมูลหลังวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกสอง แต่ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นะคะ หลังจากผ่านการรับรองสิทธิ์จากคณะทำงานระดับตำบลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการทยอยโอนนะคะ คาดว่าจะเป็นวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือว่าจะเรียกว่ารายใหม่ก็ได้นะคะ สำหรับวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีการโอนนะคะ ทยอยโอนตามลำดับรายละเอียดนะคะ ที่ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ตามรายชื่อที่ได้แต่ละสาขาส่งเข้ามาส่วนกลางนะคะ ไม่สามารถแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ว่าท่านจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้พูดถึงงวดที่หนึ่งและก็งวดที่สองนะคะสำหรับงวดที่สามนั้น ราคากลางยังไม่ประกาศออกมานะคะ แต่ก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะคะว่าประมาณสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีการจ่ายงวดที่สาม ก็คืองวดของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารารอฟังข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะคะ สำหรับคลิปนี้พูดเผื่อคนที่ยังไม่ทราบนะคะ สำหรับคนที่ทราบแล้วพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ทราบกันอยู่แล้ว ฟังคลิปมาหลายคลิปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดเผื่อคนที่เขายังไม่ทราบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ